อ้อมาดีอยู่
มื้อนี้แม่แอบมาเที่ยวจ้า มาหาน้องหมวยกับบ่าวแดงนะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวทองแท้ โอ้โห ถ้วยเบ้อเร่อเลย แล้วก็นี่มีแคบหมูด้วยนะ ได้เยอะ อร่อยด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
พ่อพี่น้องจ้า ระดับแม่แล้ว ชีวิตนี้ขาดปลาร้าไม่ได้นะคะ อันนี้ส้มตำนะคะ ส้มตำปลาร้าด้วยพี่น้อง น้ำลายแตก ปฏิบัติการกินสูบัดทีนี้ อันดับแรกซดก่อน อื้อหือ กูปรุงเผ็ดเปรี้ยวมากเลย เคยมานั่งกินแบบท่านักเลงพี่น้อง สิงเรา อื้อหือ อร่อยค่ะ คือเนื้อแบบบางเนาะ บาง สไลด์ เป็นเนื้อสไลด์ จังหวัดหยังเกาะ ลืมเหรอ
อุบล
จังหวัดอุบล ก๋วยเตี๋ยวทองแท้ ร้านน้องหมวยกับบ่าวแดงนะคะ ร้านน้องหมวย ใครผ่านมาแวะมานะคะ ถ้วยใหญ่มากแม่ รสชาติดีค่ะ นั่งกินในห้องแอร์ด้วยแม่เด้อ อากาศมันร้อน น้องก็เลยเฮ็ดเป็นห้องแอร์เลย ดีงามพระราม 8 อยู่ อร่อย อร่อย อร่อยจริงนะ ใส่ซิมไปนะ ส้มตำ รสชาติดีอยู่ มันจะกินหมดไหมเนี่ย คือถ้วยใหญ่แท้
โอ้ย
นี่ไง ตำหลวงพระบาง ขอบคุณค่ะ พี่น้อง
ของแท้
ตำหลวงพระบาง ตอนต้องใหญ่อย่างนี้นะ เป็นตาฉ่ำแฮง อันนี้เข้มข้น อร่อยค่ะ เอาพี่น้อง คำสุดท้ายกัน ขออนุญาตนั่งกินแบบแซ่บๆ ต่อด้วยจ้ะเด้อ